คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายเราเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ถูกต้องรักอะไรรักอะไร
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อยากทำไม
อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ
อยาก คำไหนคำไหน
คำที่เธอ เอ่ย
บอกว่า
บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน
รักเลยรักเลย
เมื่อผูกพัน
ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน
ใครคือคนนั้นที่ไม่มา ที่วันไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอตรงนี้มีจริงใช่ไหม เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยตอบที สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานร่วมเดือน ได้วันนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ ไป บำเพ็ญเพียรอยู่ใน <laughs> สภาพ สมมุติสงฆ์เป็นเวลา3 อาทิตย์ด้วยกันนะก็ได้ความสงบกลับมาอาจจะไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าวันนี้จะนิ่งๆไปหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยตลกเท่าเดิมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เฉยชามากขึ้นไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าเราได้ความสงบและความสุขทางใจกลับมาและก็อยากจะเผื่อแผ่ให้ทุกคนด้วยให้ได้รับความสุขทางใจอันนี้ไปขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้เลยวันนี้ หลังจากที่ออกจากวัดมาแล้วเนี่ยนะก็ได้มา ทำกิจกรรมแรกนั่นก็คือการขายเสื้อนะครับขายเสื้อชื่อขายเสื้อช่วยภาคใต้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนนี้เขาน้ำท่วมกันอยู่นะน้ำท่วมกันอย่างหนักมากเลยตอนนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่เราสามารถ ช่วยเขาได้นะครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยละกันนะก็อยากจะให้ทุกคนนะมาช่วยกัน สมทบทุนระดมทุนนะฮะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยของเราซึ่งประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่ภาคใต้นะครับผมก็อย่างน้อยเนี่ย มาซื้อกับทางรายการเจี๊ยบอ้อมก็ได้นะครับผมเพราะว่าพี่เจี๊ยบพี่อ้อมเนี่ยนะก็ทำเสื้อขายอยู่ตอนนี้เนี่ยหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับผมเราขายที่นี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปขายต่อที่สยามพารากอนครับผมถ้าเกิดยังไงนะฮะ ตามไปไม่รู้ว่าวันที่ลงเนี่ย จะขายหมดหรือยังแต่คาดว่านะถ้าเกิดใครที่มีกระจิตกระใจอยากช่วยจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเสื้อของสำนักไหนหรือว่าที่ไหนนะก็ซื้อได้ก็จะสมทบทุนไปช่วยพี่น้องเราชาวใต้กันครับ
เธอเป็นดังลม ใต้ปีก ที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขใน